สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมาอ่าพาเด็กๆมาเที่ยวนะคะ ใน AMPA ฟาร์มบริษัท AMPA ฟาร์มนะคะ ตรงปั๊มน้ำมันปตทถนนมิตรภาพขาเข้านะคะ จะอยู่ซ้ายมือนะคะอ่ามีอะไรในนี้นะคะ ลองมาดูกัน ก็จะมีสินค้าหลากหลายนะคะ แล้วก็รวมถึงผลไม้สดนะคะ แล้วก็มีน้ำผลไม้ต่างๆนะคะด้านนี้นะคะ แล้วก็นี่เลยเจอเจอยังอ่าเจอแล้วนะคะ เป็นกล้วยหนึบค่ะ นี่อ่าให้เด็กๆนะคะ บอกท่านผู้ปกครองนะคะ มาช้อปปิ้งที่นี่นะคะอ่าแล้วก็จะเจอกล้วยหนึบตรงนี้นะคะอ่าตามคำสั่งมานะคะว่า ซื้อที่ไหนมาบ้างนะคะ และที่สำคัญนะคะ ฝั่งทางนู้นนะคะ ตรงข้ามก็จะเป็นกิฟฟารีนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะต้องมีรหัสกิฟฟารีนด้วยนะ ถึงจะสามารถช็อปได้นะคะ สามสี่ศูนย์หกแปดสองสองห้า ซ้ำนะคะ สามสี่ศูนย์หกแปดสองสองห้า ค่ะ คุณครูธนุภาสายทิพย์ค่ะช้อปปิ้งได้ที่กิฟฟารีนฝั่งตรงกันข้ามนะคะ ฝั่งนู้นค่ะ บ๊ายบายค่ะ